อัลตราซาวด์ 4 มิติบอกอะไรได้บ้าง 1. การเจริญเติบโตและพัฒนาการในครรภ์ 2. เพศของทารก 3. ตำแหน่งทารก สายสะดือ และปริมาณน้ำคร่ำ 4. โครงสร้างกะโหลกศีรษะและสมอง 5. หัวใจและการไหลเวียนเลือด 6. กระดูกสันหลัง กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะ และไต 7. แขน ขา มือ เท้า และนิ้ว 8. ใบหน้าและอวัยวะต่างๆ บนใบหน้า 9. อัตราการเจริญเติบโตของทารก ขนาดรอบศีรษะ ความยาวและน้ำหนัก ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะทำอัลตราซาวด์แบบ 4 มิติ ช่วงที่คุณมีอายุครรภ์ประมาณ 26-32 สัปดาห์ การอัลตราซาวด์ทุกครั้งอาจจะไม่เห็นหน้าลูกทุกครั้งเหมือนอย่างที่คุณคิด ขึ้นอยู่กับว่าลูกกำลังนอนท่าไหน ซุกหน้าอยู่หรือเปล่า แพทย์อาจจะช่วยกระตุ้นให้เด็กขยับตัว พลิกตัวไปมาเพื่อหามุมให้เห็นหน้าชัดขึ้น อัลตราซาวด์ 4 มิติ เทคโนโลยีที่คุณแม่ตั้งครรภ์ปลื้มสุดๆ ปัจจุบันการอัลตราซาวด์ 4 มิติ เป็นการตรวจที่เพิ่มความตื่นเต้นอัศจรรย์ให้กับคนในครอบครัว ในการต้อนรับสมาชิกใหม่ เป็นที่นิยมแพร่หลายมากยิ่งขึ้น เนื่องจากสามารถมองเห็นหน้าตาของทารกได้อย่างชัดเจน สามารถเห็นการเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์ได้ รวมไปถึงการศึกษาพฤติกรรมต่างๆของทารก เช่น เห็นทารกทำการเล่นกับสายสะดือ การดูดนิ้ว การหาว หรือยิ้ม นำมาซึ่งความปลื้มปิติของคุณพ่อคุณแม่ และยังนำมาซึ่งความมั่นใจ และสบายใจได้ว่าทารกมีสุขภาพแข็งแรง และพร้อมจะออกมาลืมตาดูโลก